สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแดกแหลก channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากิน กุ้งดิบแช่น้ำปลาร้าโคตรพริกค่ะ แต่ก็ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นกุ้งดิบนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกุ้งสุก เพราะคุณแม่ไม่ทานดิบค่ะช่วงนี้ ทุกคนคะมาค่ะ มาแซ่บๆไปพร้อมกับน้ำปลาร้าเลยค่ะ
โอ้โหพริกโคตรแดงอ่ะ มาครับทุกคน
เยอะมากอะทุกคน
นี่ครับ โอ้โห่
นี แต่ไม่จิ้มเยอะมากอะ กลืนน้ำลายอะ
อื้อหือ
วันนี้ผักแอมของเราก็จะมี baby carrot แล้วก็ baby corn นะคะ นี่ค่ะ คุณแม่จะเป็นกุ้งสุกนะคะ ขนาด
หวานเจี๊ยบอ่ะ
นะถ้ากุ้งดิบน่าน่าจะแบบหวาน
ตัวโตๆน้ำปลาร้าโคตรพริกโอ้โห พริกขนาดนี้ นี่ครับ จุ่มเข้าไป โอ้ หืม
คุณแม่คือแบบ กินไปค่ะของตัวเขา เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ อืม หอมน้ำปลาร้า แล้วก็ พริกเผ็ด
แต่อร่อย รสชาติดีครับ
เราไม่ได้กินอะ ไม่ได้กินพวกน้ำปลาร้ามานานแล้วเหมือนกันก็วันนี้ผู้ชายบอกว่าอยากกิน อยากกินจริงๆอยากกินแซลมอนแช่น้ำปลาร้าแต่ว่า แซลมอน ไม่มีค่ะมีกุ้งกินกุ้งไปก่อนกุ้งสดๆซื้อตามตลาดได้แต่แซลมอนต้องไปซื้อในห้างค่ะ
กรอบ ผักก็กรอบ
อืม
กุ้งก็หวาน นัวเนียเลยทีเดียว นี่นะครับ กุ้ง อื้อหือ ดูโคตรพริกอะ กัดเข้าไป
อืม
อือหือ
อืมอร่อยจริง อืม คือผักก็ ก็สดมาก อันนี้ดิบค่ะ ฝั่งนี้นะคะ
แครอท
สีสันแล้วสีสันแล้ว
อย่างนี้เลยเราอ่ะ โอ้ทุกคน ลอง อืม เนื้อหวาน ดีจริงๆ
นี่ สุก อันนั้นดิบ
สามตัวแล้ว เหลือสามตัวแล้ว อือหือ
ทาน
ดูดยันนิ้วบอกเลยแค่นี้นะ เนี่ย อื้อหือ โคตรโคตรพริกครับ
แม่ต้องกินน้ำตลอดเลยค่ะ ว่าเผ็ดเผ็ดแต่ใจสู้ อืม
อื้อหือ ขึ้นมาบัดเดี๋ยวนี้
อืม
ครับกุ้ง
ถ้ากินแบบกุ้งดิบอร่อยกว่า ถ้าปกติแอนเคยกินแต่แบบ กุ้งดิบแช่น้ำปลาร้าอย่างเงี้ย
นี่ครับ
มันจะได้ความสดของกุ้ง
ดูตัวโอ้
ถ้า พี่โคตรนัว
โคตรแซ่บ ลองทำกินกันดูนะครับทุกคน
ลองได้นะคะเมนูนี้ ใส่น้ำปลาร้าใส่พริกเยอะๆ มะนาวนิดน้ำตาลหน่อยปั่นปั่นเลยค่ะใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ ทีเด็ด อืม ไม่ไหวแล้วเผ็ด กินตัวนี้ด้วยนะ
อืมเดี๋ยวจัดการให้ไม่กลัว โอ้โห เผ็ดซับซ่าน พริกขนาดนี้
คุณพ่อเขายังใจสู้ค่ะแต่คุณแม่คือแบบ
คนดูครับดูดูพริกนะนี่นี่ทุกคนโห ดู
ดูดิแล้วเขาเนี่ยดูใกล้ๆได้เลยค่ะ
ไม่เผ็ดได้ไง
ดูดิกุ้งดิบ แต่ว่าโห อร่อยค่ะ ถ้าเก็บเป็นเป็นกุ้งดิบกุ้งกุ้งสุกก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคกินได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่นี่กินเลอะเทอะมากเลยเปื้อนไปหมดเลย
อืม
ฝากกินกุ้งสุกหน่อยนะ โห เผ็ดจริงใช่ไหมวันเนี้ยคือแบบเผ็ดจัดเลยใช่ไหม คือกินผักหมดอะ ปกติเดี๋ยวจะไม่ค่อยกินผัก เขาอะจะไม่ค่อยกินผักไม่ใช่ไม่ใช่แอน พี่เกดจะไม่ค่อยกินผักเลย
ตัวสุดท้าย โอ้โหเสียดายมาก
อืม
มีอะไรมาคลุกอีกไหม
อื ม กุ้งเราเหลือน้อย แล้วก็ทำไปแบบแค่ความอยากกิน
อืม
อร่อยใช่ไหมล่ะ
กุ้งสุกอะก็อร่อยนะ
แต่สดอร่อยกว่าใช่ไหมเพราะกดสดมันจะมีความหวานของกุ้ง แต่แบบกินสุกมันจะไม่มีความหวานของกุ้งแล้วอะ ก็คือเหมือนกินกุ้งธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ย
หมดแล้วทุกคนแต่พริกไม่หมด
โอ้โหกินพริกหมดนี่ก็พอดีท้องพัง
แต่ผมต้องไปหา อะไรคลุกมาคลุกเขา
<laughs> ไม่มีอะไรแล้วที่บ้านอะ
หมดแล้วครับ โบเบ
กินให้หมดนี่เสียดายผักอันเดียว
โหผัก
แครอทไม่เป็นไร
อืม
ดูดิกินน้ำก็หมดขวดเลยอะ อ่ะเดี๋ยวไว้ไปกินอันนี้นะ
เรียบร้อย เกลี้ยง
ทุกคนคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งดิบแช่น้ำปลาร้าของเราก็หมดลงเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องแดกแหลก channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวเลยแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ